สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบ แล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆนะคะ มาให้พี่เลือกชมหลายรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็นเบอร์โทร ศูนย์หกสอง หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ หรือสแกนไลน์ได้ที่ตัวสแกนเลยนะคะ มีเอ่อสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่สะดวกโอนก็จะมีบริการเก็บปลายทางนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะมีบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นรายการละ สามร้อย บาททุกทุกรายการเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อ สอง องค์ขึ้นไปนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เหมือนกันนะคะ องค์เดียวขออนุญาตเก็บค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกกรณีเลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่แปดนะนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะคะพระก็รับชมทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับซื้อรายการเดียวนะคะ แต่สำหรับซื้อสองรายการขึ้นไปบริการส่งฟรีนะคะไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่โอนนะคะ ก็เป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีเหมือนกันนะคะ พระทุกรายการจะเป็นรายการละ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ ส่วนอืมสะดวกสแกนก็สแกนก็ได้นะคะ สแกนไลน์ได้ที่หลัก คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบจ้า